ฮึบ เฮ้ยค้อนมาแล้ว วี วี ไอ พี นี่ตรงนี้เลย แพ็กเกจนี้เลย เบ็ดค้อน นี่ แล้วเดี๋ยวมารีวิวกัน อย่างแรกนี่ เราก็จะได้เบ็ดค้อนมา ตรงนี้ มันจะมีสายฟ้า มีไฟฟ้าเหมือนไฟฟ้าแบบ สถิตอยู่ รูปร่างก็จะเป็นสีเทาๆ แล้วก็จะมีสีฟ้าๆ อ่า เวลาโยน ประมาณนั้น เวลาตกก็คือจะตัวเล็กก็คือจะมีการตีลังกา มีสีฟ้าฟ้า อ่ะ อันนี้คือการตกให้ดูเนาะ โอเค เมื่อกี้เห็นไหม มันจะมีสายฟ้าฟาดลงมา อ่ะ อันนี้ปลาตาเดียว เรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่า คุณสมบัติอย่างแรกเลยเพิ่มอัตราการสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการจับปลาในตำนาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังก์ชันตกปลาจิ๋วแล้วก็ราชาปลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ พอใช้ได้อยู่พอๆกับเบ็ดเวทเลย แต่ว่าเบ็ดนี้จะเจ๋งกว่าตรงที่ตกปลาจิ๋วได้ ต่อไปเรามาดูคลิปวิดีโอว่ามันตกปลาไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้ไหม อ่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล มาดูกันว่าจะได้ปลาอะไร ปลากระเบนราหู อันนี้เงาใหญ่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ฮึบ อันนี้ วานหัวทุย ก็จบไปแล้วสำหรับการ REVIEW เบ็ดค้อน อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย